สวัสดีครับก็มาพบกับเรื่องราวของสาระบลีชเทพมรณะกับประวัติตัวละครควินซี่หรือ Sternritter กันอีกครั้งครับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นตัวละคร Sternritter อักษร W The Wind ผู้มีพลังในการควบคุมสายลมให้โบกสะบัดพัดการโจมตีออกจากตัวของเขาได้เนียนซอนไวซอน ก่อนไปรับชมนะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เนียนซอนนั้นมีรูปลักษณ์ไม่ค่อยชัดเจนนะครับว่าเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายแต่จากข้อมูลนั้นถูกระบุว่าเป็นผู้ชายนะครับ เขานั้นมีดวงตาสีทองและมีผมดำยาวและนอกจากนั้นครับยังมีลักษณะเด่นเฉพาะก็คือมีลิ้นสองแฉกหรือไม่สิครับมันมีลิ้นสองอันต่างหาก โดยตัวของเนียนซอนนั้นก็จะสวมชุดด้วยเครื่องแบบของวาเดนไรครับที่มีกระดุมตาสัญลักษณ์นั้นอยู่สองแถวคล้ายกับเสื้อคลุมห่อหุ้มทั้งตัวของเขาจนถึงเท้าเลยนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะที่บ่งบอกว่าตัวของเขานั้นไม่จำเป็นที่จะต้องใช้มือในการต่อสู้หรือว่าต้องมีอาวุธใดๆในการต่อสู้เลยนะครับ ซึ่งเขานั้นก็มีมือนั่นแหละครับและก็สามารถใช้บังคับทิศทางได้ ลักษณะนิสัยของเนียนซอนนั้นก็เป็นคนที่ดูมีความเก่งและก็หลงตัวเองมากครับ และไม่ชอบอธิบายอะไรยืดยาวอธิบายแบบกวนๆสักนิดด้วยเซนจูมารุนั้นก็เคยพูดว่าเป็นคนที่ดูนิสัยเสียมาก บทบาทของเนียนซอนไวซอนนั้นก็มีแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆครับคือผู้ที่ยูวัตนั้นเลือกไปในการบุกไปที่วังราชันวิญญาณด้วยเพราะว่าพลังของเขานั้นค่อนข้างมีประโยชน์ครับ การโจมตีของเซนชิโร่คิเรนจิหน่วยศูนย์ที่กระโดดฟาดฟันและสาดน้ำพุทะเลเลือดเข้าโจมตีเพื่อยับยั้งยูบัตที่บุกมาพร้อมกับอัตวาและก็อิจิดะการโจมตีนั้นมันกลับไม่โดนเลยสักครั้งหนึ่งไม่สามารถที่จะหยุดยูบัตที่บุกมาได้ และเมื่อผ่านไปถึงหน่วยศูนย์จุตระเจนจูมารุครับซึ่งเขานั้นก็ได้ใช้ทหารศักดิ์สิทธิ์ให้เข้าโจมตียูบัตแต่มันก็ไม่สามารถที่จะโจมตีได้อีก ดาบนั้นได้เบี่ยงเบนออกมันคืออะไรกันซึ่งมันก็คือพลังของเนียนซอนเดวินนั่นเองครับ พลังของเขานั้นราวกับเป็นการควบคุมสภาวะได้ราวกับลมครับวัตถุหรือการโจมตีใดๆครับที่จะมาถึงตัวของเขามันจะคดเคี้ยวเบี้ยวงอไปและเบี่ยงเบนออกไปจนหมด จัดว่าเป็นพลังที่น่ากลัวและรับมือได้ยากมากครับ เนียนซอนนั้นยังบอกอีกว่าที่ผ่านมานั้นคู่ต่อสู้ที่ได้เจอกับตัวของเขานั้นต่างหนีไปหมดเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะรับมือได้ยากจริงๆนั่นแหละครับพวกสายโจมตีกายภาพนะครับบอกเลยว่าสามารถโจมตีโดนตัวของเธอเนี่ยได้ยากมากซึ่งหากเป็นพวกสายวิถีมานะครับก็อาจจะเอาชนะได้ง่ายกว่านั่นเองครับ พลังในการควบคุมของเนียนซอนนั้นจะโจมตีไม่โดนตัวของเขาเลยครับหากเขานั้นมองเห็นซึ่งมันไม่ใช่เฉพาะแค่ดวงตาของเขาครับที่มองเห็นแต่คือความสามารถหรือประสาทสัมผัสทุกอย่างครับที่เขานั้นจะสามารถรับรู้ถึงการโจมตีได้การโจมตีนั้นนะครับก็จะถูกหันเหและก็เบี่ยงเบนออกไปจากตัวของเขาจนหมดครับ นอกจากนี้ครับเมื่อเนียนซอนนั้นได้ใช้มือของเขาในการควบคุมครับก็จะสามารถควบคุมอาวุธหรือการโจมตีครับให้สะท้อนกลับไปได้ด้วยและยังสามารถควบคุมอากาศหรือลมนะครับให้สามารถตัดร่างของคู่ต่อสู้ได้ด้วยซ้ำครับซึ่งก็ดูเก่งและโกงมากๆเลยนะครับ แต่ถึงแม้ว่าพลังของเนียซอนนั้นจะเก่งหรือโกงและก็ไร้ช่องโหว่ขนาดไหนครับเมื่อคู่ต่อสู้ของเขานั้นคือระดับของหน่วยศูนย์ซึ่งเทนชูมารุนั้นก็น่าจะเคยเป็นหัวหน้าหน่วยของหน่วยที่12มาก่อนครับซึ่งอย่างที่เราพอจะรู้กันนะครับว่าหน่วยที่12นั้นก็คือหน่วยของการวิจัยกลยุทธ์ของพวกหน่วยที่12นั้นจัดว่าเก่งและเจ๋งกันทุกคนเลยครับ และเซนชูมารุพันมือซึ่งก็ไม่ใช่ฉายาที่ได้มาแบบลอยๆแน่นอนครับ ชุดคลุมของเนียซอนนั้นได้ถูกปรับแก้ไปแล้วและมันก็มีสัญลักษณ์รูปดาวปรากฏขึ้นด้านหน้าของชุดคลุมของเนียนซอนแล้วครับพลังในการเบี่ยงเบนของเนียนซอนนั้นไม่อาจรับรู้ได้ถึงเข็มจากมือนับพันของเซนจูมารุได้ขณะที่เนียนซอนนั้นได้จัดการเล่นงานเหล่าทหารองครักษ์อยู่ผมคิดว่าไม่ถึง1นาทีด้วยซ้ำครับเซนจูมารุนั้นก็ใช้ช่วงเวลานี้ในการใช้แขนกลของเธอครับแทรกเข้าไปในตัวของเนียนซอนได้และก็ได้ใช้เข็มจำนวนมากครับทะลวงร่างออกมาจากด้านในของเสื้อคลุมครับจบชีวิตของเนียนซอนไปในทันทีเลยนะครับ ซึ่งเปิดตัวมานะครับก็ดูว่าเป็นพลังที่เก่งและโกงมากครับแต่สุดท้ายแล้วก็เอาจริงๆก็ตายง่ายไปนะครับ ซึ่งตกลงแล้วนะครับเราเคยสงสัยกันบ้างหรือเปล่าครับว่าไอ้ลิ้นสองแฉกหรือว่าลิ้นสองอันเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องอะไรกับพลังของเธอหรือเปล่า โดยส่วนตัวผมคิดว่านะครับมันน่าจะไว้สำหรับสัมผัสอากาศนะครับเหมือนกับลิ้นของงูครับที่สามารถ สัมผัสนะครับรสหรือว่าสัมผัสอุณหภูมิอะไรได้ประมาณนั้นลิ้นของเนียซอนนะครับมันก็น่าที่จะสัมผัสถึงการโจมตีอะไรก็ตามครับที่เข้ามาใกล้ตัวได้นะครับ ซึ่งก็ทำให้มันนั้นเบี่ยงเบนออกไปมันก็น่าจะมีประโยชน์ว่างั้นล่ะครับ โดยรวมแล้วนะครับพลังของเดอะวินของเนียซอนเวซอนนั้นก็คือพลังที่เก่งและโกงมากๆครับมีประโยชน์มากในการต่อสู้สามารถป้องกันการโจมตีได้อย่างดีเยี่ยมครับซึ่งพลังของเดอะวินนั้นก็คือพลังของลมนะครับหากเราแปลภาษาอังกฤษตามตัวเนี่ยซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะมีความเกี่ยวข้องนะครับเพราะว่าลิ้นของเนียซอนเนี่ยก็น่าจะสัมผัสกับอากาศนะครับและก็รับรู้ถึงการโจมตีได้และลมนั้นนะครับยังเป็นพลังที่สามารถผลักให้อาวุธหรือการโจมตีนั้นเบี่ยงเบนออกไปครับ และเขาก็ยังสามารถใช้ลมในการโจมตีครับตัดร่างของคู่ต่อสู้ด้วยซ้ำครับสรุปแล้วนะครับลมก็คือส่วนหนึ่งของพลังของเขานั่นเองนะครับ อักษร W เนียนซอนนั้นก็ดูเหมือนว่าจะตายง่ายเกินไปหน่อยครับก็ยังไม่ได้ปลดปล่อยพลังขั้นสมบูรณ์ของวอร์แตนดิสเลยด้วยซ้ำครับผมคิดว่านะครับถ้าตัวของเธอนั้นได้ปลดปล่อยพลังที่แท้จริงก็คงมีความเก่งและก็ได้มี skill การต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมกว่านี้แน่นอนนะครับแต่ส่วนตัวผมก็คิดนะครับว่าตัวละครมันค่อนข้างที่จะมีเยอะเกินไปครับผู้เขียนนั้นก็เลยไม่รู้ว่าจะจบยังไงดีครับก็เลยให้ตัวของเนียนซอนนะครับมาตายไปที่วังราชันวิญญาณครับ ซึ่งก็ให้หน่วยศูนย์นั้นได้โชว์ skill ความเก่งสักตอนหนึ่งครับก็น่าสงสารตัวละครนี้นะครับ ครับเรื่องราวของคลิปนี้อักษร W เนียนซอนไวซอนนะครับก็คงมีเรื่องราวสั้นๆแค่นี้ครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่มีบทบาทน้อยยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับและก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ